ลาแล้ว
เห็นบอกทักอาจารย์ไปแล้วเมื่อวาน
ใช่ใช่ ครับก็วันนี้เราสามารถติดตาม อาจารย์ Direction Lab คร่าวๆอยู่ในกลุ่มของ Facebook เนาะอาจารย์โพสต์ไว้แล้วพวกเราอาจจะดูตามในนั้นก็ได้ในนั้นจะละเอียดกว่า
ไหนวะ
นะครับขั้นต้นเดี๋ยวอาจารย์มาทบทวนให้พวกเราฟังนิดนึงก่อนที่เราจะเริ่มแลบก่อนเริ่มแลบใครเคยเข้าแลบฟู้ดครั้งนี้เป็นครั้งแรกบ้างยกมือขึ้น
มันซ่า มันค่า
น้องปีสองเคยเรียนแลบเกี่ยวกับแปรรูปแล้วหรือยังเอ่ย ยังอ่ายังอย่างนั้นอาจารย์ขอเบื้องต้นขอกติกานิดนึงก่อนเนาะก่อนที่จะเรียนเนี่ย
นี้
ที่อาจารย์ลงอ่ะอันนี้เว้ย
ขอเข้าใจพร้อมกันก็คืออย่างที่หนึ่งสิ่งที่อาจารย์ขอเลยคือ
อืม ในเฟซมันเข้าเฟซด้วยเข้าเฟซ
เรื่องของการทำแลบด้วยความไม่ประมาทนะครับอาจจะไม่ถึงกับตั้งใจมากแต่ขอให้ไม่ประมาทไม่
ยังไงอ่ะ
คุยเล่นหรืออะไรเล่นกันนะครับเหตุผลคือ เนื่องจากเครื่องมือในห้องแลบเรามีหลายเครื่องที่มันอาจจะอันตรายได้อย่างเช่นการใช้มีดใช่ไหมครับหรือเครื่องบดเนื้อต่างๆหรือ
สวยเห็น
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับไอน้ำฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้อย่างไม่ระมัดระวังเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับฉะนั้นเวลาทำแลบขอไม่ประมาท นะครับอย่างใช้มีดคุยกับเพื่อนเล่นกับมีดเนี่ยอันตรายนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังอันที่สองนะครับเสื้อ วันนี้เห็นทุกคนเรียบร้อยแล้วใส่เสื้อกาวนะครับเหตุผลคือแลบพวกนี้จะค่อนข้างเลอะ
เออพอจะไปเก็บ
รวมไปถึงบางครั้งการใช้สารเคมีหรืออะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราเลอะปุ๊บเราถอดออกได้เลยทันที นะครับฉะนั้นเรื่องของเสื้อกาวรวมไปถึงรองเท้าที่ หุ้มเอาไว้เนี่ยช่วยป้องกันเราได้นะครับอย่างรุ่นน้องอาจารย์คนหนึ่งทำแลบอยู่ใส่รองเท้าแตะปรากฏกดมันหก เอช ซี แอล เขาบอกว่ามันเย็นวูบเลยเขาไม่รู้สึกอะไรเลยมันเย็นวูบเลยเขาเห็นอีกทีหนึ่งเลือดนองพื้นแล้ว นะครับสรุปสุดท้ายขาเขาก็เสียโฉม
มันก็ไม่หรอก
นะครับมันก็อันตรายกับพวกเรานะ
อืมเกี่ยว
นะครับ น่าจะสักสองเรื่องมีเรื่องอื่นอีกไหม เรื่องส่งแลบไม่ต้องกังวลนะครับก็ หลังจากทำแลบเสร็จแล้วอาจจะ สองถึงสาม อาทิตย์ค่อยส่งได้ อาจารย์เข้าใจว่าพวกเราเทอมนี้มีแลบสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างค่อนข้างเยอะฉะนั้นเรื่องการทำรายงานอาจจะไม่ได้ ไม่ได้กำหนดเวลามากนักนะครับแต่ขอให้ทำเสร็จแล้วมา discuss กันเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามชี้ประเด็นให้ พวกเราเห็นว่าในหัวข้อที่เราเรียนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้ว ปรับทัศนคติความเข้าใจ ให้ได้ทันก่อนที่จะจบนะครับในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนจะว่าด้วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคุณภาพนะครับของสัตว์น้ำฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับในการทำแลบในวันนี้อาจจะรู้คร่าวๆก็ได้แล้วเดี๋ยวไปเรียนในบรรยายอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง นะครับของตัวสัตว์น้ำภายหลังการตาย นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบีบให้คร่าวๆนะครับอันที่สองที่ควรรู้ก็คือปัจจัยที่มีผลนะครับ จะเร็วจะช้าจะมากจะน้อย มันขึ้นอยู่กับปัจจัย นะครับฉะนั้นพยายามดูว่ามันจะมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนอันสุดท้ายที่ต้องรู้ในวันนี้เลยก็คือเรื่องของวิธีการวัดคุณภาพที่เราจะทำกัน นะครับอ่าฉะนั้น เราควรให้ได้ในสามประเด็นนี้นะครับ ครับเรามาดูขั้นต้นกันก่อนนิดนึงว่า สัตว์น้ำมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ปกติพอสัตว์น้ำตายแล้วคุณภาพมันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนถ้าเกิดตายไวๆคุณภาพดีหรือเปล่า หมายถึงเพิ่งตาย หรืออยากกินแบบตายมานานแล้ว ชอบแบบไหน
ชอบตาย
เพิ่งตาย บางอย่างเราไม่รู้นะว่ามันตายมานานแล้วแล้วเรากินอยู่ ลองยกตัวอย่างไหม ยกตัวอย่างอาหารแช่แข็ง
ไม่เชีย
อาหารแช่แข็งนี่ เก็บมาได้นานแค่ไหนครับ
มันแล้วแต่แช่ว่าแช่แช่เย็นแบบช้าหรือแบบเร็ว
อ่าถ้าเกิดแช่แข็งเลยคือแช่ลบสิบแปดองศาเนี่ยอายุการเก็บอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปี นานไหมครับ มันเป็นซากมานานแล้วเนาะ หนึ่งถึงสอง ปี อายุของปลากระป๋องเก็บได้กี่ปีครับ
สองปีสองปี
ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีเหมือนกันใช่ไหมครับสองปี อาจารย์พูดอย่างนี้
สุดยอด
บางครั้งเขาเอาปลาแช่แข็งไปทำเป็นปลากระป๋อง ฉะนั้นปลาตัวนั้นที่เราได้กินอยู่ในกระป๋องนี่บางตัวนี้อาจจะตายมาแล้วสี่ปี ที่อยู่ในกระป๋องนะครับ
โคโร
น่ากินไหม
ไม่กิน
ดูแล้วมันก็โอ้โหมันตายมานานแล้วเนาะ
อร่อย
คุณภาพมันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วใช่ไหมครับกินก็ไม่อร่อยแล้วเมื่อเทียบกับซาซิมิเคยทานซาซิมิกันไหม ซาซิมิคือเนื้อปลาดิบ
ที่เขาเรียกเสิร์ฟ
เป็นยังไงบ้างอร่อยไหมครับ
อร่อย
รสชาติดีเลยคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
อร่อย
อ่าฉะนั้นจะเห็นได้ว่าคุณภาพเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดในระหว่างการเก็บรักษามันจะ
อยากมีคือเสิร์ฟ
เปลี่ยนทันทีเมื่อสัตว์น้ำตายนะครับฉะนั้นกินสดได้ ดีที่สุดนะครับอ่าถ้าเกิดหมายถึงว่า พอมันตายแล้วเอามาแปรรูปได้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเก็บไว้นานๆแล้วดีไหมครับ
ก็ไม่ได้มาเรียน
ไม่ดี นะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะมีกลไก หลักๆอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ การเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบหรือการการย่อยสลายขององค์ประกอบนะครับเราเรียกว่าเป็นกระบวนการ autolysis นะครับ auto คืออัตโนมัติเนาะ lysis คือการสลายตัว ก็คือการสลายตัวย่อยตัวของมันเองนะครับเมื่อ สัตว์น้ำตายปุ๊บ อาจารย์เขียนให้เราเห็นภาพมันไม่หายใจเกิดการใช้พลังงานแบบ ไม่ใช้ออกซิเจนเกิดการ สะสมของแลคติกเกิดกระบวนการเกร็งตัวเกิดกระบวนการคลายตัวเกิดการย่อยสลายจากเอนไซม์นะครับแล้วก็เกิดการเสื่อมสลายขององค์ประกอบพวกนี้ เก็บไว้นานๆคุณภาพก็เปลี่ยนนะครับเป็นผลมาจากองค์ประกอบของตัวมันเองนะครับ ตัวที่สำคัญที่จะช่วยให้มันเปลี่ยนเยอะไม่เยอะเนี่ยนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกเอนไซม์เป็นส่วนใหญ่ นะครับการจัดการหรือเอนไซม์ที่มีอยู่องค์ประกอบที่มีอยู่ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเนี่ย ขึ้นอยู่กับพวกนี้ ยกตัวอย่าง ระหว่าง เรา จับปลา ปลาตัวหนึ่ง เอายังไงดี ปลาตัวหนึ่งสุขภาพแข็งแรงกับอีกปลาตัวหนึ่งเป็นโรคสุขภาพไม่ดี ตัวไหนจะเสียก่อนกันครับ ปลาที่เป็นโรคใช่ไหมครับฉะนั้นแสดงว่า คุณภาพมีผลไหม มีผลจับจากแหล่งน้ำที่สะอาดกับจับจากแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดมีผลไหมครับ มีผลนะครับอ่าฉะนั้น องค์ประกอบทุกอย่างมีผลหมด นะครับจับแบบทารุณกับจับแบบให้มันตายสบายๆต่างกันไหม
ตอนนี้ก็แค่สมัย
ต่างกันยกตัวอย่างจับปลามาหนึ่งตัวตัวหนึ่ง ฉันปล่อยให้มันดิ้นกระเดวกระเดวก่อนกับอีกตัวหนึ่งฉันน็อกด้วยน้ำแข็งให้มันตายไวๆคุณภาพต่างกันไหมครับ ต่างกันนะครับฉะนั้น อันแรกเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของตัวมันเอง นะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ เสื่อมเสียอีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเชื้อจุลินทรีย์นะครับเมื่อใดก็ตามที่มีเชื้อจุลินทรีย์อยู่เชื้อจุลินทรีย์จะ ทำให้เกิดการเน่าเสียได้ค่อนข้างไวนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นผลทำให้เกิดการเน่าเลยเป็นการไม่ยอมรับเลยมักจะเกิดตอนท้ายๆแล้ว นะครับฉะนั้นกลไกตรงนี้ ที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเกิด สภาวะอุณหภูมิอย่างนี้เนี่ยนะครับช่วงแรกนี้อาจจะเกิดภายในหนึ่งวันเห็นผล และอีกสัก สองสาม วันก็จะเกิดการเน่าเสียให้เห็น นะครับแต่ถ้าเกิดเก็บในการแช่เย็น กลไกนี้ก็จะช้าลง นะครับอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับเป็นเรื่องของการเสื่อมเสีย และเรื่องของปัจจัยนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูแลบเราแล้วนะครับว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ใครมีสไลด์เปิดไปดูในรูปที่สอง อ่าในรูปที่สองเป็นแลบของเรานะครับที่ทำกันในวันนี้
ดูยังวะ ไม่ไม่ใช่ผลนะ สอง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 นิดนึงปะ วิชาสามสองสองวันนี้เรียนไหม ถอนไหม
มันชนแหละใช่ไหม
ถอนน่าจะเลือกไม่ได้
อาจารย์ขออนุญาตเขียนคร่าวๆนะครับเราไปดูในสไลด์เลยนะครับ
ไม่งั้นอ่ะต้องต้องถอนตัวหนึ่งน่าจะเป็นประมง
แล้วก็ไปลงสามสองหนึ่ง ไม่ก็ลงสามสอง
เรียนลงทั้งคู่เลยชน
ไอ้ตรงเนี้ย
พูดจริงๆว่ามีปากก็เป็นสองสองสอง
เปลี่ยนเปลี่ยนอาจารย์ เป็นประกาศ หลักฐานเรียนเยอะแล้ว อุ้ย
อ่ะลองดูในสไลด์นะครับ วันนี้แต่ละกลุ่มจะได้สัตว์น้ำคนละชนิด เรามีปลาอยู่สี่ชนิดแล้วก็มีกุ้งอยู่อีกหนึ่งชนิด
ปลาทู
นะครับ อ่าใครอยากได้อะไร
ปลา ปลาทูปลาโอรัง
คิดไว้ในใจนะครับปลามีปลาทูสองกิโลสองชนิดมีปลาทูหนึ่งสอง มีปลาไตแดงหนึ่งแล้วก็มีปลาสีกุลอีกหนึ่งนะครับและมีอันสุดท้ายเป็นกุ้ง เดี๋ยวเราจับฉลากกันดีไหม อ่าดีเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ากลุ่มไหนจะได้อะไรนะครับเบื้องต้นพอเราได้มาแล้วทำอะไรก่อนครับ ชั่งน้ำหนักนะครับอาจารย์ขอให้แบ่งส่วนหนึ่งไว้
ชั่งน้ำหนักวัดความยาว
สับอีกแล้ว
อาจารย์ขอให้แบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้เป็น
ความยาว
ตัวอย่างสด อ่าตรงนี้ตัวอย่างสดนี้เก็บเอาไว้เดี๋ยววันนี้เราจะวิเคราะห์เลยนะครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือทำอะไร ส่วนที่เหลือแบ่งนะครับชั่งออกมาแล้วเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือแบ่ง แบ่งอันแรก จะไม่ทำอะไรเลย เอามาเก็บไว้เฉยๆแล้วเดี๋ยวเอามาใส่ถุงนะครับ อ่าใส่ถุง เดี๋ยวเราจะเก็บแบบใส่ถุงธรรมดา นะครับส่วนอันที่สองกับอันที่สามนะครับเราจะทำการ ตัดแต่ง ถ้าเกิดเป็นปลาให้ตัดหัวควักไส้ออกหรือจะเอาเหงือกออกแล้วเอาไส้ออกก็ได้ นะครับ อ่าโอเคไหม ในการตัดหัวควักไส้ออกแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่ง
สี่องศา
เอามาล้างต่อด้วยน้ำเกลือ
หนึ่งศูนย์
นะครับน้ำเกลือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
องศา
อ๋อ
น้ำหนึ่งลิตรใช้เกลือ
สอง
ยี่สิบกรัม
มันคือยี่สิบ
นะครับเพื่อที่จะ
มันคือยี่สิบ
ล้างชักเอาเลือดเอาเอนไซม์เอาเครื่องในออก
คนละกลุ่มกันใช่ปะ
นะครับส่วนอีกอันหนึ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรแค่ เอาหัวกับไส้ออกเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นทั้งสามตัวอย่างทำการใส่ถุง นะครับแล้ว นำไปเก็บแช่เย็น นะครับอาจารย์ อาจารย์เอาแค่แช่เย็นก็พอนะครับแช่เย็น ปกติในตู้เย็นจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงแปด องศานะครับ อ่าฉะนั้นเราเก็บแช่เย็นได้เลยไม่ต้องห่วงนะครับเก็บนานแค่ไหน
อาทิตย์หนึ่ง
อาจารย์ให้เจ็ดวันเลยเมื่อก่อนจะจะเป็นสามวันห้าวันแล้วก็เจ็ดวัน เดี๋ยวพวกเรามาบ่อยๆแล้วเดี๋ยวติดโควิดกัน รวดเดียวเลยเจ็ดวันนะครับ อ่า
กลัวเลย
ฉะนั้นในเจ็ดวันนี้ ก็จะครบอีกทีหนึ่งคือสัปดาห์หน้า นะครับในสัปดาห์หน้าเราก็จะเอามาตรวจวิเคราะห์เหมือนเดิม นะครับ อ่าฉะนั้นในการตรวจของเรามีการตรวจอะไรบ้างนะครับในวันที่ศูนย์ก็คือวันนี้กับสัปดาห์หน้าเราจะตรวจอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราตรวจเลยก็คือ ภาพถ่าย ให้เราถ่ายรูปไว้ก่อน นะครับเพื่อที่เราจะเห็นภาพว่าวันแรกกับวันสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านไปเจ็ดวันมันต่างกันมากน้อยแค่ไหน โอเคไหมครับเราถ่ายภาพก่อนนะครับ อ่าไม่ไม่จำเป็นต้องหน้าตรงอะไรงั้นนะครับเอาเห็นภาพรวมๆนะครับอันที่สองให้เราทดสอบทางประสาทสัมผัส นะครับ อ่าทดสอบทางประสาทสัมผัสทางประสาทสัมผัสเราทดสอบอาจารย์มีหมวดให้เราอยู่คือ ลักษณะภายนอก กลิ่น เนื้อสัมผัสแล้วก็รสชาติ รสชาตินี้ต้อง
คือ
กินนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องนึ่งก่อนเนาะต้องนึ่งก่อน นะครับการให้คะแนนขออนุญาตให้คะแนนตามในหนังสือ ถ้าเกิดบางกลุ่ม ไม่มีอยู่ในหนังสือเช่นกลุ่มของกุ้งให้คะแนนเต็มสิบ โอเคไหมครับถ้าเกิดกินแล้วรู้สึก หวานอร่อยคะแนนเป็นเท่าไหร่ดีครับ
อันนี้แล้วก็
ทั้งคนเนี้ย
แล้วแต่เลยอาจจะแปดจะเก้าก็ได้
ก็ล้างด้วยเกลือ
นะครับโอเคนะครับคะแนนเต็มสิบนะครับ
อืม
ชั่งน้ำหนัก
สี
แช่แล้วก็ชั่งน้ำหนัก
ใส่สีชั่งน้ำหนักแช่
อ่า ฉะนั้นตามหมวดที่อาจารย์ให้ไว้มีลักษณะภายนอกมีกลิ่นมีเนื้อสัมผัสแล้วก็มีรสชาตินะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่ให้วัดเลยก็คือเรื่องของ น้ำหนัก นะครับขอให้เรา ช่วยเช็คน้ำหนักให้หน่อยโดยการเช็คน้ำหนักนี้วันนี้ที่สามารถทำได้คือ สามจุดหนึ่ง ทุกล็อต เอากุ้งเอาปลาไปนึ่ง ชั่งน้ำหนักก่อนนึ่ง ดูหลังนึ่งหารด้วยน้ำหนักเริ่มต้นคูณด้วยหนึ่งร้อยเราจะเห็นว่าปลาตัวนั้นเนี่ยคุณภาพมันดีแค่ไหน ถ้าเกิดเก็บไปไว้นานๆแล้วคุณภาพจะแย่ไหม แย่น้ำมันก็จะออกมาเยอะเปอร์เซ็นต์ cook loss ก็จะสูง นะครับ อันที่สองนะครับ สามจุดสอง หาเปอร์เซ็นต์ expressible diff นะครับ ดูใน lab ได้วิธีการคือตัดชิ้นเนื้อออกมา ประมาณหนึ่งกรัมนะครับเป็นท่อนๆหลังจากนั้น เอากระดาษเช็ดชู่ห่อเนื้อนั้นแล้วก็ทับด้วยน้ำหนักหนึ่งกิโล ประมาณหนึ่งนาที
ที่เราเคยทำมันครับ
นะครับ
ค่ะ
ดูว่าน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดปลาสดเนื้อจะแข็งแรงไหมเอ่ย
แข็งแรง
ถ้าเกิดเป็นปลาสดเนื้อจะแข็งแรงยังจะอุ้มน้ำได้ดีแต่ถ้าเกิดเก็บไปเจ็ดวันแล้ว สภาพเนื้อจะไม่แข็งแรง พอเราเอาน้ำหนักทับน้ำมันจะออกมาเยอะ เราสามารถบ่งชี้ความสดได้จากคุณภาพ
ซึ่งงานเยอะคือ
ของโครงสร้างเนื้อนะครับ
เยอะ
ส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เราจะดูก็คือเรื่องของ diff loss
อาจารย์ช่วย ค่ะ เยอะที่สุดนะ
diff loss นี้ผ่านไปเจ็ดวันแล้วเราค่อยค่อยดูนะครับก็คือ
มันก็มันคือ งานที่ไม่สามารถที่
ชั่งน้ำหนักก่อนแช่เย็นเทียบกับน้ำหนักหลังแช่เย็น นะครับเราจะเห็นว่าถ้าเกิดปลาเราเก็บนานๆแล้ว ถ้ากระบวนการเก็บไม่ดีเนี่ยจะมีน้ำ
อืม
ออกมาเยอะใช่ไหม
แสดงว่าอันนี้เราไม่ทำ
ไอ้น้ำที่ว่าเนี่ยเราไม่เอานะเราเฉพาะเนื้อ นะครับเราจะเห็นภาพว่า
มันเก็บนานค่ะ
ปลานั้นมีคุณภาพดีหรือไม่ดี นะครับ มีคำถามในแลบไหมครับ อ่า ไม่มีอาจารย์แนะนำนิดนึงก่อน เอ่อ พี่พี่ที่ดูแลบนะครับก็มีพี่นักวิทย์นะครับมีพี่แอดนะครับแล้วก็มี เดี๋ยว
พี่จอย
พี่จารุวรรณ
พี่จอย
พี่จอย ผมบอกเด็กว่าผมช่วงนี้เบลอพี่ <laughs> มีพี่แอดกับพี่จอยนะครับแล้วก็มีพี่โชคช่วยดูแลด้วยแล้วก็มีพี่แนนอยู่ด้านหลังนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิด
ติดโควิดด้วย
เรา มีอะไรขอให้พี่ช่วยเหลือก็บอกพี่ๆได้นะครับ อ่าแล้วพี่ๆมีโอกาสให้คะแนนพวกเราด้วยฉะนั้นต้องพยายามตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับอ่าตามที่เราบอก นะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ลงมือทำแลบได้เลยครับ
เราได้หยิบปลาก่อน แบ่ง
อ่าแบ่งปลา
รอแป๊บ อาจารย์แบ่งปลา
ใครยกมือก่อนได้เปรียบหนึ่งโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าหนึ่งเลือกก่อนครับจะเอาอะไร เอากุ้งสอง ปลาอะไรดีมีปลาทู ปลาไซแดง เอาปลาทูสาม
อาจารย์คืนเดียวกันค่ะ
สามปลาทูสี่ กุ้งครับ กุ้งไปแล้ว อ่ะสี่
เดี๋ยวกู
มีปลาไตแดงกับปลาสีชังเออสี
กุน
สีกุลครับ อ้าวกลุ่มหนึ่งไปเอากุ้งให้เรียบร้อยกลุ่มสอง เอาปลาไตแดง
สองปลาอะไรคะปลาทู
ปลา
ปลาทูค่ะ
ไม่ไม่ ปลา
นี่เบียร์น่ากินจัง
อ้าวลงมือได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว มันนึกว่ามึงยกให้มันเหรอ
อ่า